5 ปีที่ผ่านมามีความสุขกันพอหรือยัง5 ปีที่ผ่านมามีความสุขกันพอหรือยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ผู้มีหัวใจสีส้มทุกคน วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มายืนต่อหน้าทุกท่าน ก่อนอื่น ก็ต้องขอขอบคุณผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของสถานที่อยู่ที่นี่หรือเปล่าแต่ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้ที่อนุญาตให้พวกเราใช้สถานที่ในค่ำคืนนี้พบปะผู้คนชาวอนาคตใหม่ ต้องยอมรับว่าท่านกล้าหาญจริงๆ ที่ให้พวกเราใช้สถานีแห่งนี้พวกเราครับช่วยตบมือให้กับเจ้าของสถานที่ด้วยครับ ทุกท่านครับ เป็นความลำบากของหัวหน้าพรรค ที่ต้องกล่าวปราศัยกับพี่น้องประชาชนหลังจากอาจารย์ปิยบุตรกล่าวไปแล้ว เพราะเรื่องที่ผมอยากจะพูด อาจารย์ปิยบุตรได้พูดไปหมดแล้ว นะครับดังนั้นผมจะไม่พูดเรื่องหลักกงหลักการอะไรแล้วแหละอาจารย์ปิยบุตรได้พูดไปเยอะแล้ว ผมเล่าให้ทุกท่านฟังดีกว่า เล่าให้ทุกท่านฟังดีกว่า ว่าการเดินทางตั้งแต่ตั้งพรรคของเรามาจนถึงวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเรากำลังจะเดินไปที่ไหนกันต่อ เราจะได้เข้าอกเข้าใจกัน ว่าเรามาถึงตรงนี้ได้อย่างไรและทิศทางที่จะเดินไปข้างหน้าเราจะร่วมเดินทางไปด้วยกันได้อย่างไร ทุกท่านครับ ย้อนหลังกลับไป เมื่อ11 เดือนที่แล้ว วันที่15 มีนาคม พ.ศ. 2561 พวกเราชาวอนาคตใหม่กลุ่มแรก ได้จดจัดตั้ง พรรคอนาคตใหม่ขึ้น วันที่27 พฤษภาคม ปีเดียวกัน เราได้ประชุมพรรคครั้งแรกขึ้น แล้วจากวันที่27 พฤษภาคม กว่าที่เราจะได้เป็นพรรคการเมืองอย่างเป็นทางการได้รับการรับรองจากกกต.ใช้เวลาอีกหลายเดือนจนกระทั่งวันที่3 ตุลาคม ในปีที่ผ่านมา เราจึงเป็นพรรคการเมืองขึ้นพรรคอนาคตใหม่ อย่างเป็นทางการถือกำเนิดขึ้น ในวันที่3 ตุลาคม 2561 แต่ตลอดการเดินทางของพวกเรานะครับ มีคนบอกพวกเราว่า พวกเราบริหารไม่เป็นพวกเราไม่ใช่มืออาชีพ ทุกท่านครับ วันนี้พรรคอนาคตใหม่ มีทีมงาน77จังหวัดทีมงานที่แข็งแรงทีมงานที่มุ่งมั่น77จังหวัดครบทั้งประเทศ พรรคอนาคตใหม่สามารถส่งผู้สมัครสสลงได้ครบถึง350เขต มีเพียง4พรรคการเมืองเท่านั้นเองในประเทศไทยที่สามารถทำได้ แสดงให้เห็นอะไรครับแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของเรา การจะส่งผู้สมัคร350เขตได้นั้น เราจำเป็นจะต้องมีทีมงานที่แข็งแกร่งมีสมาชิกครบทุกจังหวัด มีผู้ที่อาสาลงสมัครสสครบทุกเขต ไม่ง่ายเลยที่จะมีพรรคไหนทำสำเร็จ แม้จะเป็นพรรคที่มีเงินทุนมหาศาล หรือเป็นพรรคเก่าแก่ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะส่งลงครบทั้ง350เขตได้แต่พรรคอนาคตใหม่ทำได้ และนั่นครับทุกท่านวันนี้ ช่วยผมนิดหนึ่ง ช่วยปรบมือให้กำลังใจให้ขอบคุณให้คำขอบคุณกับทีมงานจังหวัดนครสวรรค์ด้วยครับขอบคุณครับ ทีมงานจังหวัดนครสวรรค์ ไม่ได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวไม่ได้ทำ อย่างไม่มีเพื่อนร่วมความฝัน เรายังมีทีมงานที่เข้มแข็งอย่างทีมงานจังหวัดนครสวรรค์อยู่อีก76จังหวัด ทุกทีมงานทุกจังหวัดของเราไม่มีใครที่เข้ามาทำงานกับพรรคอนาคตใหม่เพราะผลประโยชน์ เพราะไม่มีให้ ที่นี่เรามีให้อย่างเดียวครับ เรามีความหวังถึงโลกที่ดีกว่าเรามีแค่ความฝันถึงสังคมที่ดีกว่านี้ ที่เป็นน้ำหล่อเลี้ยงคนทุกคนทีมงานทุกจังหวัดให้ทำงานร่วมกันและนั่นคือเหตุผลที่เราเติบโต จนถึงวันนี้ได้ในระยะเวลาเพียงสั้นๆ1 ปีมีทีมงานที่เข้มแข็งทุกจังหวัดส่งสสลงได้ทุกเขต เป็นอื่นไม่ได้นอกจากทีมงานที่เข้มแข็ง แล้วนี่คือพรรคการเมืองที่เราอยากเห็นพรรคการเมืองที่ร้อยรัฐรวมกัน เพราะอุดมการณ์พรรคการเมือง ที่ร้อยรัฐรวมกัน เพื่อผลประโยชน์ของประชาชน ทุกท่านครับนั่นก็คือความภูมิใจของพวกเราชาวอนาคตใหม่ ทุกคน และที่น่าภูมิใจไปมากกว่านั้นอีกก็คือผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่รวมถึง6ท่าน6เขต ในจังหวัดนครสวรรค์นี้ด้วย ทุกคนเป็นคนธรรมดาเหมือนกับทุกท่านเป็นทนายความ เป็นข้าราชการ เป็นคนธรรมดาที่มีความฝันเหมือนกันเดินเข้ามาทำงานอาสาลงมา เป็น ผู้สมัครผู้แทนราษฎรด้วยตัวของเขาเอง เพราะเขารู้สึกว่าทนต่อไปไม่ไหวแล้ว แล้วนั่นก็คือเหตุผลของการเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่ ผมคงไม่ต้องบอกว่า 4-5 ปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจแย่ลงเท่าไหน ทุกท่านครับ ท่านไหนบ้างที่รู้สึกว่า5 ปีที่ผ่านมารายได้ของท่านเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น รวยกว่า5 ปีที่แล้วยกมือให้ผมดูนิดนึงครับมีไหมครับ ท่านใดที่รู้สึกว่า5 ปีที่ผ่านมาท่านจนลงจนลงยกมือให้ผมดูหน่อยครับ เต็มไปหมดเลย เป็นคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้ว ว่ารัฐบาลที่ไม่ได้มาจากประชาชนรัฐบาลที่ไม่ฟังเสียงประชาชน ย่อมไม่ตอบสนอง ความเดือดร้อนของประชาชน ที่น่าเสียใจมากกว่านั้น รัฐบาลที่ไม่ได้มาจากประชาชนรัฐบาลที่ยึดอำนาจจากประชาชนเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าในประเทศไทย เศรษฐกิจที่พังพินาศขนาดนี้ ความเหลื่อมล้ำทางสังคมช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนที่ห่างกันขนาดนี้ คือข้อพิสูจน์ ว่าการยึดอำนาจจากประชาชนว่าการทำรัฐประหารของชนชั้นปกครองไม่สามารถแก้ปัญหา ของประเทศไทยได้ ถึงเวลาแล้วครับทุกท่าน มาเดินทางร่วมไปกับพวกเราเมื่อวานเราสร้างพรรค วันนี้เราลงสนามแข่งขัน อย่างภาคภูมิใจในพรรคที่เราช่วยกันสร้างขึ้นมา เราสร้างพรรคอย่างภาคภูมิใจโดยไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ซื้อเสียง ไม่ใช้เงินในการสร้างพรรคไม่ใช้อิทธิพลใดๆมาพิสูจน์ร่วมกันว่าพรรคแบบนี้เป็นไปได้ในสังคมไทย ว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต้องเปลี่ยนแปลงด้วยพรรคที่เป็นของประชาชนยืนหยัดเพื่อประชาชน อย่างพรรคอนาคตใหม่เท่านั้น ทุกท่านครับ อีก 30 กว่าวัน ก็จะเข้าถึงการเลือกตั้ง ก็ต้องบอกว่า เราสร้างพรรคมาแล้วกำลังจะเดินเข้าสู่การเลือกตั้งแล้ว สิ่งที่ เป็นปัญหามากที่สุด ในสังคมไทยตอนนี้ก็คือชนชั้นปกครองไม่รู้จะจัดการยังไงกับอนาคตใหม่ ไม่รู้จะจัดการพวกเรายังไงเพราะกระแสของพวกเราดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน สิ่งที่พวกเขาทำ ก็คือใช้การเมืองแบบเก่ามาจัดการพวกเรา การเมืองแบบเก่ายังไงบ้างครับ ทุกท่านครับ ก่อนมาที่นี่ผมไปมาอีกหลายจังหวัดนี่เป็นจังหวัดที่ 9 ของคาราวานครั้งนี้ของผม ก่อนหน้านี้ผมไม่ขอเอ่ยจังหวัดไม่ขอเอ่ยเขต เดี๋ยวจะเป็นเรื่องไปมากกว่านี้ ผมคุยกับผู้สมัครสสของพรรคอนาคตใหม่คนหนึ่งเป็นคนหน้าใหม่เหมือนกับผู้สมัครคนอื่นอีก349คนเป็นคนหน้าใหม่เหมือนกัน แล้วคะแนนเสียงของผู้สมัครท่านนี้ก็ดีวันดีคืน สุดท้ายถูกคุกคาม สุดท้ายถูกขู่ ถึงขั้นจะเอาชีวิตกัน ผู้สมัครของเราท่านนี้นะครับ สุดท้ายตอนนี้ไม่ได้นอนบ้านแล้วนะครับเพราะกลัวมาก นอนบ้านเพื่อนคนนู้นทีหนึ่งนอนบ้านคนนี้ทีหนึ่งเปลี่ยนรถแทบจะทุกวัน นี่คือการเมืองแบบเก่าการเมืองที่ใช้อิทธิพล นอกจากนี้เขาทำอะไรพวกเราอีกครับ เมื่อจัดการพวกเราไม่ได้ ด้วยหลักการ ก็จัดการพวกเราด้วยการเมืองแบบเก่าการเมืองที่ใช้อิทธิพลเล่นงาน